ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับตอนนี้ก็ เอฟ ซี นะครับทาง จังหวัดชุมพรนะครับก็ได้มาเยี่ยมชม นะครับร้าน นะครับป้าคำใสกกอกนะครับอยู่หน้าบริเวณ นะครับที่จอดรถลานปู่ปาริจิตนาคราชนะครับหน้าลุงพลป้าแตน นะครับตอนนี้ก็
ถ้าแบบนี้นะคะ
ไปใช้ต่อเนาะบัดนี้
ก็รถรีบก็เลือกไม่ได้เนาะ
นะครับตอนนี้ ก็จะเดิน
เพราะว่าคนขับจะไปกลัวมันค่ำนะคะ
เดินทางไปต่อนะครับตอนนี้
เออไปต่อก็เลยรีบ
อันนี้ก็เป็นรถนะครับรถสามคันนะครับ นะครับรถสามคัน ครับตอนนี้ก็ เดินทางกลับแล้วนะครับ นะครับหลังจากมาลงแวะนะครับเยี่ยมเยียนนะครับไหว้ปู่ปาริจิตนาคราชนะครับก็เดินทาง นะครับกลับนะครับเดินทาง เดินทางไปยังจุดอื่นต่อไปนะครับก็เป็น นะครับ เอฟ ซี มาจากทางจังหวัดชุมพรนะครับทาง แดนใต้นะครับโซนภาคใต้นะครับ
จะชุมพร
จังหวัดชุมพรนี้ก็เคยขี่รถไฟนะครับขึ้นรถนั่งรถไฟ ผ่านไปอยู่นะครับตอน นานๆนะครับนานแล้วนะครับ เพราะว่าไปไหนไปอำเภอ หาดใหญ่นะครับ จังหวัดสงขลานะครับก็เลยผ่านนะครับ จังหวัดชุมพรนะครับ
เงียบแล้วนะคะ ก็คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดกระดิ่ง ฝากกดติดตามนะคะ อย่าลืมเสื้อองค์ปู่ปาริจิตนะคะ เสื้อคอกลมสามร้อยห้าสิบพร้อมส่ง เสื้อคอปกแขนสั้นสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เสื้อคอปกแขนยาวห้าร้อยเก้าสิบเก้านะคะ ก็ฝากด้วยนะคะ เผื่อจะมีค่าน้ำค่าไฟนะคะลุง
ครับตอนนี้ก็
ลุงป้าก็
นะครับชม
เดี๋ยวนี้อยู่ในระหว่างก่อสร้างนะคะห้อง
บารมีของปู่ไปก่อนนะครับตอนนี้
รายจ่ายเยอะนะคะ คุณลุงคุณป้า ก็ฝากเสื้อองค์ปู่ด้วยนะคะ คอกลมเนี่ยมีทุกสีนะคะ สีดำสีแดงสี เหลืองนะคะ มีทุกสีมีเจ็ดสีนะคะ ก็ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะที่ ยังสนับสนุนลุงป้าอยู่นะคะ ก็ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ อย่าลืมเสื้อองค์ปู่นะคะ เราไปไหนมาไหนก็ จะได้มี องค์ปู่อยู่ใกล้ๆเราเนาะ ก็ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ตั้งแต่เช้าเลยนะคะ เอฟ ซี มาแต่เช้าเลย ก็อย่าลืมกดไลค์ กดกระดิ่ง กดติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ โทรศัพท์ก็ฮ้อนฮ้อน
ตอนนี้ก็ นะครับสิบเจ็ดนาฬิกากว่า
รถตู้สองคัน
สิบเจ็ดนาฬิกานะครับยี่สิบเก้านาทีนะครับ
เอฟ ซี มาจากชุมพร
นะครับตอนนี้ก็เริ่ม นะครับตอนนี้ก็เริ่มมืดค่ำลงแล้วนะครับตอนนี้
ช่องป้าคำ
นะครับกำลังเริ่มมืดค่ำนะครับตอนนี้ วันนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบสองนะครับ มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ป้าคำใส ลานปู่ปาริจิต
ตรงกับ ปีขานนะครับขึ้นหนึ่งค่ำ เดือนห้านะครับปีขานนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับก็ฝากผลิตภัณฑ์นะครับของเครื่องหมาย ที พี สกินไม่ว่าจะเป็น ที พี Coffee ที พี โกโกโก้นะครับซีบัคทอนพัดเบต้าคูแคนเจลอาบน้ำเจลล้างหน้านะครับครีมบำรุงผิวหน้า ที พี สกิน แล้วก็เซรั่มนะครับ อ่าก็ยังมีผลิตภัณฑ์นะครับที่อยู่เคียงข้างลุงมาตลอดก็จะมี ผลิตภัณฑ์ของ นะครับยาสีฟันสมุนไพรเจมเฮิร์บนะครับแล้วก็สมุนไพรวังไพร แล้วก็ ชามาดีพิษนะครับใบรัชนี ลูทินแซดใบมั่งมี นะครับแล้วก็ยังมีก๋วยเตี๋ยวนะครับเรือรถ นะครับของคุณอนุวัฒน์ศูนย์หนึ่ง Channel นะครับสั่งซื้อสั่งหาได้ที่ไหน สั่งซื้อสั่งหาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก ศูนย์ เก้า แปด ห้า หก ห้า ห้า สอง หก หก ศูนย์ หก สาม สอง สี่ สอง ห้า หก สี่ สี่ และ ศูนย์ เก้า สอง สาม เก้า สอง สี่ สี่ ห้า แปด ในนาม ช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับฝากกดติดตามช่องหมวดฟื้นเด้อด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ที่มาก็เป็น เอฟ ซี นะครับทาง ทางภาคใต้นะครับทางจังหวัดชุมพร นะครับตอนนี้ก็เดินทางไป นะครับจุดไม้อื่นไปเรื่อยๆนะครับแวะเที่ยว นะครับชมไปเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ